สวัสดีครับ
ผมนายธีรวิทย์เตยวรรณกุลเลขที่1ครับ
ผมนายนภัสกรชัยยาเลขที่3ครับ
ผมนายวิสิทธิ์วิญญาเลขที่4ครับ
ผมนาย Tanwa Thanakorn Boonaiam เลขที่10ครับ
ผมนายกิตอังกูลแก่นจันทร์เลขที่12ครับ
ผมนายขจรเดชแก้วชันศิลป์เลขที่13ครับ
3 2 1 ฟังเสด็จพระเวทดาวชลาลัย ทรงรัตน พิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมทั่วพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพรว เพลิดพริ้ง พายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนาราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่น เป็นขนาด ล้วนลูกสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นคืนฟอง เรือครุฑ ยุดหน้าคิ้ว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา สรมุก มุกสีด้าน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัคชัยไกลกราบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังล่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ ทรงผู้ห้อย งามชดช้อย ลอยลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลิ้นลาดเลื่อน เตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มท้ายเยิน เดินคู่กัน ขอบคุณครับ